สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ameena Tarot นะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่ random กันนะ เป็นการเปิดประจำทุกสัปดาห์นะคะ สัปดาห์ละหนึ่งครั้งเนาะ อรอบนี้เป็น อี พี ที่แปดนะคะ ในหัวข้อที่เราจะเช็คพลังงานของเขาแล้วก็พลังงานของคุณนะคะ ก็คือเราจะเช็คพลังงานของคุณและก็พลังงานของเขาในตอนนี้ที่มีต่อกัน ในคลิปนี้เป็น อี พี ที่แปดนะคะ มีกองไพ่อยู่สองกองนะคะ คุณไม่ต้องเลือกกองไพ่เนาะ ด้านเราจะเช็คพลังงานของคุณก่อน ด้านบนกองกองด้านบนจะเป็นไพ่กองไพ่ของเอ่อคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ส่วน กองไพ่ด้านล่างจะเป็นพลังงานของเขาคนนั้นนะคะ เราจะเปรียบเทียบกันเนาะว่าในตอนนี้พลังงานของคุณกับพลังงานของเขาในตอนนี้ มีให้กันยังไงนะคะ จะเป็นการเปรียบเทียบพลังงานเนาะ เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ ไม่ใช่พลังงานของใครคนใดคนหนึ่งเนาะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ก็ดูเพื่อเป็นความบันเทิงนะคะ ดูเพื่อเป็นความบันเทิงเนาะ โอเคค่ะ แม่หมอจะเริ่มจากกองบนนะคะ กองไพ่ด้านบนเนาะ เป็นการเช็คพลังงานของคุณนะ เช็คพลังงานของผู้ที่เข้ามาดูคลิปนี้ก่อนนะคะว่าพลังงานของคุณตอนนี้ที่มีต่อเขาเป็นยังไงนะคะ ขอเช็คพลังงานของผู้ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ที่มีต่อเขาคนนั้นเนาะว่าตอนนี้พลังงานของคุณที่มีต่อเขาเป็นยังไง อขอเปิดห้าใบนะคะ แล้วก็ไพ่ใบขยายเนาะ ขอเปิดห้าใบนะ แล้วก็ใบขยายนะคะ ขอเช็คพลังงานของผู้ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะ ว่าตอนนี้พลังงานของคุณที่มีต่อเขาคนนั้นคนที่คุณนึกถึงเนี่ย พลังงานเป็นยังไง ขอไพ่ช่วยบอกที The World ห้าใบนะ โอ้ Tower อ่ะ Magician หนึ่งไม้ อ้าว Hermit ขอขยับหน่อย ห้าใบแล้วเนาะอ่าขอขยายอย่างละใบนะคะ The Sun โอ้ เก้าดาบ Hangman อืม เด็กถือไม้ ห้าเหรียญ ห้าถ้วย อืม ขอขยาย The World โอเค King of Swords พลังงานของคุณนะคะ ของคุณผู้ที่เข้ามาดูคลิปนี้เนาะ พลังงานของคุณที่มีต่อเขาในตอนนี้ก็คือว่า ความสัมพันธ์นี้มันเคยมีการแยกกันไปนะคะ แล้วปุบปับก็ได้มีการกลับมาหากันอีกครั้งหนึ่งเนาะ ซึ่งคุณแฮปปี้และก็มีความสุขมากในการที่กลับมาหากันในครั้งนี้ปุบปับก็มา แต่ว่าสุดท้ายมันก็เหมือนกับไปด้วยกันไม่รอดนะคะ ในประเด็นปัญหาเรื่องราวต่างๆที่มีมันก็เลย มีการจบการพังกันไปนะคะ ในการกลับมาครั้งนี้ก็ยังมีเรื่องราวมีประเด็นต่างๆที่ให้ได้คิด เยอะคิดมากแล้วอาจจะมีการ แสดงอารมณ์ใส่กันเนาะใช้อารมณ์กับการอ่านแก่กันนะคะ อาจจะมีการใช้อารมณ์ อาจจะมีการทะเลาะกันก็ได้นะคะ หรือความรู้สึกของคุณน่ะกับปัญหาที่มันสะสมความเครียดที่มันสะสมมาถึงแม้ว่ามันจะกลับมากันก็ตาม แต่มันเป็นเรื่องที่ มันก็เป็นเรื่องที่ก็ยังมีปัญหากันอยู่ ซึ่งคุณคิดไม่ตกนะคะ แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณ ไม่ไหวนะคะ ความรู้สึกคือมันพังกระลนไป ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับตัวเองนะ คุณกำลังคิดอยากจะเริ่มต้นใหม่นะคะ อยากจะเริ่มต้นใหม่ แต่ก็ได้แต่คิดนะ คิดแล้วก็หาวิธี หาวิธีว่าจะทำยังไง อยากจะเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ บางทีอาจจะเป็นที่ตัวคุณก็ได้นะ ที่ทำให้ให้ความสัมพันธ์นี้ให้ ให้ความรู้สึกนี้มันพังลงไปนะคะคุณอยากจะเริ่มต้นใหม่กำลังคิดหาวิธีการ หาหนทางในการ action ในการเริ่มต้นใหม่ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับตัวเองนะ อยู่กับตัวเองแบบ เหงาเหงาเศร้าๆเลยแหละ นะคะ แล้วก็ พิจารณาถึงเรื่องราวที่ผ่านมา บทเรียนที่คุณได้จากสิ่งนี้ได้จากตรงนี้นะคะ คุณก็อยู่ในช่วงของการที่อยู่กับตัวเอง แล้วก็พิจารณาดูนะคะ แล้วคุณก็รู้สึกเสียใจนะ รู้สึกเสียใจ รู้สึกเสียดาย ช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะ ตอนนี้ก็เลยได้ แยกกันอยู่ โดยที่คุณอยู่กับตัวเอง แล้วก็ครุ่นคิด หาวิธีการที่จะทำยังไงที่เราจะที่จะสามารถเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง เริ่มต้นได้อีกครั้งหนึ่ง หาวิธีการที่จะจัดการแก้ไขปัญหา แต่ช่วงนี้ก็ได้แต่คิดนะ ยังทำอะไรไม่ได้นะคะ ได้แต่คิดแล้วก็อยู่กับตัวเอง แล้วก็มีระยะห่างระยะทางแล้วก็แยกกันออกมานะคะ ต่างคนต่างอยู่เนาะ อ่ะโอเค อันนี้ก็คือพลังงานของผู้ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะ พลังงานของคุณนะนะคะอ่ะทีนี้เราจะมาเช็คที่พลังงานของเขาบ้างนะคะ ใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วคิดว่าเออไม่ตรงกับตัวเองนะคะ ก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปก่อนๆที่แม่หมอทำไว้ก็ได้นะคะ หรือใครที่คิดว่าก็มีส่วนตรงนะ หรืออยากจะฟังต่อถึงแม้ว่ามันจะยังไม่ค่อยตรงเท่าไหร่กับพลังงานที่เช็คก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยนะคะ ก็จะฟังสนุกสนุกฟังขำๆ ฟังก่อนนอนก็ได้ยินดีนะคะอ่ะทีนี้เราจะมาเช็คพลังงานของเขาคนนั้นกันบ้างนะคะ เขาคนนั้นคนที่คุณนึกถึงเนี่ยว่าตอนนี้พลังงานของเขาที่มีต่อคุณเป็นยังไง ขอไพ่ช่วยบอกที ขอเช็คพลังงานของเขาที่มีต่อคุณ ว่าตอนนี้พลังงานของเขาเป็นยังไง ขอไพ่ช่วยบอกที พลังงานของเขาที่มีต่อคุณนะ The Sun อือหือ เก้าถ้วย หนึ่งไม้ โอ้ เดวิลมา ห้าถ้วย พลังงานใกล้เคียงกันอยู่นะ ขอขยายต่อนะคะ ขอขยายอย่างละใบนะ Hermit King of Wands หกไม้ อืม แปดถ้วย Nine of Swords เจ็ดเหรียญ พลังงานเขาที่มีต่อคุณเนาะ ขอขยายเดวิล หกถ้วย พลังงานของคนคนนั้นที่มีต่อคุณในตอนนี้นะคะ ในใจลึกๆเขาอ่ะ เขาก็อยากจะกลับมาคืนดีกับคุณนะ แต่ว่าเขาก็ยังขอดูอะไรหลายๆอย่างอยู่นะคะ ขอดูจังหวะ ขอดูท่าทีของคุณก่อนนะคะ ถ้าถามว่าพลังงานของเขาที่มีต่อคุณเป็นยังไง ตอนนี้เขา เขาก็ชัดเจนคิดได้นะคะ อม ขอขยายดีกว่า ขอขยายเดี๋ยวสั่นก็เขาก็รู้สึกว่า เขาก็รู้สึกว่า แยกกันอยู่แบบเนี้ย ก็โอเคดีเหมือนกันนะ ก็แฮปปี้ดีในมุมของเขานะ เออ แยกกันอยู่ต่างคนต่างอยู่แบบเนี้ย ก็ดีเหมือนกัน ก็ ก็แฮปปี้ดี แล้วเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นที่มันมีการจบกันพังลงไปในความรู้สึกของคุณน่ะ เขาอะแสดงว่าคนที่ที่ที่จบที่พังลงไปในความสัมพันธ์นี้น่าจะเป็นคุณนะ คือเขามีความรู้สึกว่า อืม เขาไม่ง้ออ่ะ อารมณ์เหมือนกับว่า อืม ก็ในเมื่อคุณ คุณรู้สึกว่ามันพังมันจบลงไป เขาก็คือ อืม ก็ประมาณนั้นนะคะ ก็ตามนั้น แล้วก็จะไม่ง้อไม่อะไรด้วย คือเขาก็มั่นอกมั่นใจ มั่น มั่นใจในตัวเองสูงอ่ะ มั่นอกมั่นใจในตัวเองว่า อืม เขาจะ เขาไม่ได้เป็นฝ่ายผิดอ่ะ อืม เขาไม่ได้เป็นฝ่ายผิด แล้วเขาก็จะไม่ง้อ แล้วก็จะไม่อะไรด้วย แต่ว่าถามว่าเขาอยากจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ไหม ถึงแม้ว่าเขาจะมั่นอกมั่นใจมั่นหน้ามั่นโหนก แต่ในใจเขาอะ เขาก็ยังอยากจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะ คือคุณน่ะไม่รู้มีอะไรคุณน่ะรู้สึกว่ามันพัง มันจบ มันพังลงไป คุณ คุณไม่โอเค คุณเครียดมาก แล้วคุณก็จบพังลงไป ส่วนเขาก็คืออารมณ์แบบว่า อืม ก็แล้วแต่ ฉันก็จะอยู่ของฉันอย่างเงี้ย ฉันก็เป็นของฉันอย่างเงี้ย เออ แล้วแต่ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดนะ ไม่ง้อไม่อะไรด้วยนะคะ แต่ก็ยังอยากจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะ เพียงแต่ว่ามันมีการที่มีการเดินออกจากความสัมพันธ์ไปแล้ว ถ้าถามพลังงานของเขาเนี่ย เขาอยากไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะ เขาอยากเริ่มต้นใหม่เหมือนกัน เพียงแต่มันมีใครคนใดคนหนึ่งที่เดินออกจากความสัมพันธ์นี้ไปแล้ว เขาก็คิดว่ามันไม่น่าจะไปต่อกันได้แล้วนะคะ มันไม่น่าจะไปต่อกันได้แล้ว อาจจะหมายถึงเขาหรือคุณน่ะ น่าจะเป็นคุณไหม ก็คือคุณได้เดินหันหลังออกจากความสัมพันธ์นี้ หันหลังให้เขาไปแล้วอะ เพราะว่าในใจเขาอะ เขาก็ยังอยากจะเริ่มต้นใหม่ ก็คล้ายๆกันนะ เขายังอยากจะเริ่มต้นใหม่ อยากจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ คุณเองก็อยากเริ่มต้นใหม่ แต่คุณอะได้แต่คิดนะคะ แล้วตรงนี้ก็คือ เอ่อ เหมือนกับว่าคุณได้หันหลังเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ไปแล้ว ซึ่งเขาก็ เขาก็ไม่รู้จะทำยังไง เหมือนกับมันก็เป็นไปไม่ได้ ถึงแม้จะอยากจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ขนาดไหน แล้วตัวเขาเองเนี่ย ก็ยังคิดถึงคุณอยู่นะ เขาก็ยังเอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะ ก็ยังนึกถึง แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกนึกถึงแบบหน่วงๆอะ แบบมัน มันออกจากความสัมพันธ์นี้ไปแล้ว มันไปต่อไม่ได้ แต่ก็ ก็คิดถึงอะ นึกถึงนะคะ แล้วก็อยากเริ่มต้นใหม่เหมือนกัน ตอนนี้เขาก็ไม่ค่อยสบอารมณ์เท่าไหร่กับสถานการณ์ที่เป็นตอนนี้ เขาก็เสียดายนะ เขาก็เสียดายที่มันเป็นแบบนี้ ถึงแม้ว่าภายใต้ท่าทีความรู้สึกของเขาที่แบบว่าฉันไม่ผิด ฉันไม่ง้อหรือยังไงเนี่ย แต่เขาก็รู้สึก รู้สึกไม่ค่อยโอเค รู้สึกเสียดาย เสียดายความสัมพันธ์นี้ เสียดายเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เขาก็รู้สึก รู้สึกเสียดายมันนะ รู้สึกเสียดาย รู้สึกผิดเหมือนกัน นะคะ อาจจะต่างคนต่าง ไม่ อืม ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้หาทางที่จะ เจรจาหรือว่าหาทางตกลงกันดีๆหรือเปล่าคะ คือจะจบก็จบ จะพังก็พังกันลงไปหรือเปล่า ส่วนตัวเขาเนี่ย เขาก็ค่อนข้างจะหัวเสียเลยนะคะ หงุดหงิด ไม่ค่อยโอเค แล้วก็ ก็รู้สึกเสียดาย รู้สึกผิดหวังอะ ผิดหวังที่มันเป็นแบบนี้นะคะ แต่ในใจลึกๆอะ เขา อยากจะกลับมาคืนดีคุณไหม อยากนะ อยาก คุณน่ะกำลังนอย แต่เขาอะก็ ก็ ก็อยาก คือเขาไม่ได้รู้สึกที่ แย่กับคุณขนาดนั้นนะ เพียงแต่เขาก็มั่นอกมั่นใจในตัวเขาแค่นั้นเอง มั่นหน้ามั่นโหนกมั่นใจ แล้วก็ในเมื่อคุณ ในเมื่อคุณเดินหันหลังออกไปแล้วอะ เขาก็ ก็เหมือนกับก็ไม่รู้จะทำยังไงอะ อารมณ์ประมาณนั้น แล้วก็เสียดาย แต่ของคุณอารมณ์จะนอยๆ จะรู้สึกผิด จะเศร้า แต่ของเขาก็คือว่า เดี๋ยวฉันจะรอดูว่า เธอจะทำยังไง จะรอดูว่าที่เธอเงียบไปอย่างเงี้ย เธอจะยังไง ฉันรอดูเธออยู่ แล้วจริงๆอ่ะ เขาก็อยากกลับมาคืนดีกับคุณ นะคะ อันนี้ก็คือพลังงานของคุณ แล้วก็พลังงานของเขาในตอนนี้ที่มีต่อกันนะ สำหรับคลิปนี้นะคะ